บือจ้าเอ big smile กัน big smile เด้
มาปล่อยเดี๋ยวปูจับเอง
บือโอ้โหโอ้โหเท่เลย เท่เลยหูหูเท่เลย
เดี๋ยวปันนะพอเธอเป็นแล้วเธอไม่วางเจี๊ยบเลยอะ ตอนแรกเธอไม่เป็นเธอไม่เอาเธอกลัวเธอเลอะขันเธอไม่กลัวแล้ว แม่จะซื้อแล้วที่เนี้ย
โอ้โหเท่เลยเท่เลยโอ้โหเกาะกันด้วยโอ้โหเท่เลย โอ้โห
ปูไปฟ้อง
เท่เลยโอ้โหเกาะกันด้วยเกาะกันด้วยโอ้โห
ลากดีๆ
นิ่งเลยนิ่งเลยระวังโค้งระวังโค้งเอ็น โอ้ โอ้ อ่า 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 อ่า
ห่างรถเขาหน่อย
คือบืน
ห่างรถเขาหน่อย
เออโอ้โห บืนบืน ทำเสียงทำเสียง
แรงอย่าเร็วอย่าเร็วนะ เอาไป
<laughs>
ไปลูกให้แม่เปิ้ลดู
จ้า big smile
มิกมา
big smile
เอาเลี้ยวซ้าย
อ่ะ big smile หน่อยเอาระวังทิ้งโค้งระวังทิ้งโค้งเกาะดีๆโฮท้ายโฮท้ายบึ้ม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 
เอาเลยเรื่อยๆ
ปีนปีนน้องพี่ปันปันปีนปีนดิ
อ่ะพี่ปันบีบแต่ก่อนพี่ปันบีบแต่ก่อน
แต่ปีนปีนอันเนี้ย
เนี่ยแรงๆปิ๊บปิ๊บ
ปีบปีบ
บีบได้อะไรก็ใช้ได้ไปเถอะ
เอาจะลงแล้วจะลงแล้วโอ้โอ้โอ้
เอาลง